สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ วันนี้เรามีประเด็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับ Bitcoin ในอเมริกากลางนะครับ โดยเฉพาะที่เอลซัลวาดอร์ แล้วก็ปานามาซิตี้ ถ้าเนื้อหาของเราเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะย้อนไปจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นประธานาธิบดีนาอิบบุเคเล่ของเอลซัลวาดอร์ประกาศเลยให้ Bitcoin เป็นเงินที่ถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ ถือเป็นประเทศแรกของโลกเลยนะคะ ตอนนั้นก็สร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลย
ครับ กลายเป็นผู้บุกเบิกไปเลย
ค่ะ แล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ Bitcoin ก็ดูเหมือนจะแพร่หลายมากขึ้นในอเมริกากลางนะคะ แม้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หลายคนคาดว่าจะมีประเทศอื่น ๆทำตามเร็วขนาดนั้น
แต่กระแสมันก็เริ่มมาละ
ใช่ค่ะ กระแสการยอมรับการใช้งานมันก่อตัวขึ้นจริงค่ะ โดยเฉพาะในภูมิภาคนี้
และตอนนี้สปอตไลท์ก็เหมือนจะส่องไปที่ปานามาโดยเฉพาะปานามาซิตี้เมืองหลวงเขาเลย มีบุคคลที่น่าสนใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ อย่างนายกเทศมนตรีไมเออร์นะคะ เป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดของเมืองหลวงเลย แล้วก็มาจากสายเทคโนโลยีด้วย
ครับ แล้วก็ยังมีคนคุ้นเคยในวงการอย่างแม็กซ์ไคเซอร์กับสเตซี่เฮอร์เบิร์ตที่ทำงานใกล้ชิดกับประธานาบูเคเล่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ปานามาซิตี้นี่คืออะไรครับ
คือล่าสุดเนี่ยทางเมืองปานามาซิตี้เขาผ่านกฎหมายเลยนะคะ อนุญาตให้รับชำระภาษี ค่าบริการต่างๆ ของเมืองด้วย Bitcoin ได้
อ้าวเหรอครับ เป็นเมืองแรกเลย
ใช่ค่ะ เป็นเมืองแรกที่ทำแบบนี้ แม้ว่าภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย Bitcoin จะยังไม่ได้เป็นเงินถูกกฎหมายนะคะ
น่าสนใจมากครับ แนวทางนี้
ค่ะ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือแนวทางของปานามาซิตี้อาจจะกำลังสร้างแบบเป็นต้นแบบใหม่เลยให้เมืองอื่น ๆทำตามได้ โดยที่ไม่ต้องรอกฎหมายระดับชาติ
ซึ่งมันอาจจะช้ากว่ามาก
ถูกต้องค่ะ กลไกก็คือเมืองรับเป็น Bitcoin แต่ว่าเงินที่เมืองได้จริง ๆ เนี่ยจะเป็นดอลลาร์ผ่านตัวกลางอีกที
ครับ ก็คือลดความผันผวนให้เมือง แต่ก็ยังเปิดรับ
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าระดับท้องถิ่นเนี่ยทำได้ก่อนได้ คล่องตัวกว่าเยอะ
แต่แน่นอนพอมันเริ่มเปิดแบบนี้ ความท้าทายก็ตามมาอย่างเรื่อง scammers หรือพวกนักหลอกลวง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบทเรียนจากเอลซัลวาดอร์เลย พอ Bitcoin เริ่มบูม ก็จะมีคนพยายามเอาเหรียญอื่น ๆ มาเสนอขาย มาหาประโยชน์
แล้วทางเอลซัลวาดอร์เขารับมือยังไงครับตอนนั้น
เขาก็มีวิธีที่น่าสนใจนะคะ คือมีการตั้งสำนักงาน Bitcoin หรือ โอ เอ็น บี ที ซี ขึ้นมาเลย
โห ตั้งเป็นสำนักงานเลย
ค่ะ แล้วก็รายงานตรงต่อประธานาธิบดีเลยนะคะ แสดงว่าให้ความสำคัญมาก ๆ การตัดสินใจก็จะเร็ว
ครับ แล้วเรื่องกฎหมายล่ะครับ
ก็มีการออกกฎหมายสินทรัพย์ดิจิตอลมาชัดเจนเลยค่ะ ระบุเลยว่า Bitcoin คือเงิน
ชัดเจนไปเลย
ค่ะ ส่วนสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ถือเป็นหลักทรัพย์ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันต้องผ่านกระบวนการกำกับดูแล จดทะเบียนที่เข้มงวดมากๆ
เหมือนเป็นตัวกรองเลยนะครับ
เรื่องเทคโนโลยีนะ แต่ปรับเรื่องความคิดเรื่องเสรีภาพทางการเงิน
ครับ มีอีกจุดที่น่าสนใจคือ ทั้งเอลซัลวาดอร์และปานามา เขาเป็นเศรษฐกิจที่ใช้ดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็น dollarized economies
การที่นโยบายการเงินถูกกำหนดจากข้างนอกเป็นหลัก การมองหาทางเลือกอื่น ๆ มันก็เลยสมเหตุสมผล
ถูกต้องเลยค่ะ มีคนเปรียบเทียบนะคะ ว่าปานามาเนี่ยเขามีฮาร์ดแวร์ทางการเงินที่ดีอยู่แล้ว ทั้งคลองทั้งระบบธนาคาร
ครับ เป็นศูนย์กลางการเงิน
ใช่ค่ะ แต่เหมือนยังขาดซอฟต์แวร์ที่จะมารองรับเทคโนโลยีใหม่อย่าง Bitcoin ในขณะที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยผ่านการลองผิดลองถูกมาหลายปี ตอนนี้ซอฟต์แวร์หรือระบบนิเวศเขาค่อนข้างพร้อมกว่า
ถ้าสองประเทศนี้ร่วมมือกันได้
ก็อาจจะเกิดเป็นแบบแกนกลางหรือ hub ของ Bitcoin ที่แข็งแกร่งในภูมิภาคได้เลยนะคะ อาจจะเป็นโมเดลเศรษฐกิจดิจิตอลแบบใหม่เลยก็ได้
แล้วฝั่งประชาชนที่ปานามาล่ะครับ เขาตอบรับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทางนายกเทศมนตรีไมเยอร์เขาก็ให้ความเห็นว่าจริง ๆ ประชาชนจำนวนไม่น้อยก็เริ่มใช้ Bitcoin กันอยู่แล้วนะคะ มีประมาณการธุรกรรมกันปีละ ห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
โห ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ เพียงแต่อาจจะยังมีความแบบกลัวๆอยู่บ้าง เพราะรัฐบาลเพิ่งจะเข้ามาเกี่ยวข้องจริงจัง
ครับ การที่เมืองหลวงซึ่ง จี ดี พี ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศ เปิดรับแบบนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะ
น่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้มากค่ะ แล้วก็เริ่มมีธนาคารเข้ามาให้บริการแล้วด้วย อย่าง Tower Bank หรือ c a t a l o s ก็เริ่มขยับตัวแล้ว
มีคำแนะนำจากนายกไมเยอร์เรื่องกฎระเบียบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าระยะแรกเนี่ย อย่าเพิ่งรีบเข้าไปยุ่งหรือ don't mess with it
ครับ ปล่อยไปก่อน
ใช่ค่ะ ปล่อยให้ระบบนิเวศบิตคอยน์มันทำงาน เติบโตไปก่อน ให้เห็นภาพรวมศักยภาพ ปัญหาจริง ๆ แล้วค่อยมาดูกันว่าจะส่งเสริมหรือจะจำกัดตรงไหน
เป็นแนวทางที่เน้นเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง
ใช่เลยค่ะ
และผลกระทบต่อผู้คนที่เขามองกันคืออะไรครับ
จุดสำคัญที่ถูกพูดถึงคือ Bitcoin อาจจะช่วยเปลี่ยนความคิดคนได้นะคะ จากที่แบบเน้นใช้จ่ายไปวันๆ ให้หันมามองเรื่องการออม การมองอนาคตระยะยาวมากขึ้น
สร้างความหวังในการสร้างความมั่งคั่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นผลกระทบทางสังคมที่ลึกซึ้งกว่าเรื่องเทคโนโลยีด้วยซ้ำ การมีเครื่องมือให้คนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่เข้าไม่ถึงแบงก์แบบเดิมๆเนี่ย ได้เก็บรักษาคุณค่า วางแผนอนาคตได้ มันก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต ความเชื่อมั่นได้เยอะเลยค่ะ
ครับ ก็นับว่าสถานการณ์ในปานามาซิตี้เป็นอีกกรณีศึกษาที่น่าติดตามมาก ๆ นะครับ การทดลองในระดับเมืองแบบนี้ อาจจะส่งผลในวงกว้างต่อไปได้จริง ๆ เราก็คงต้องจับตาดูกันครับว่าจะไปได้ไกลเหมือนที่เอลซัลวาดอร์ตั้งเป้าไว้หรือเปล่า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและมุมมอง ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ